สวัสดีครับ กระแสข่าวดังแล้วครับ ถูกยึดบ้านเพราะหนี้แม่ แนท อนิพรณ์เสียบ้านหลังแรก แนทล่ำไห้ห่วงตากับยาย ไกล่เกลี่ยหนี้แทนแม่ หลังบ้านถูกประกาศยึด เมื่อวันที่ 16 กันยายน 65 ที่ผ่านมา แนท อนิพรณ์ เฉลิมบุรณวงศ์ ซึ่งเป็น Miss Universe Thailand ปี 2015 รวมถึงยังมีผลงานการแสดงออกมาให้เห็นกันเรื่อยๆ ซึ่งแนทนั้นได้เคยออกมาเผยถึงชีวิตที่พ่อแม่แยกทางกัน และอาศัยอยู่กับตายายตั้งแต่ 2-3 ขวบ โดยแนทนั้นได้ซื้อบ้านให้ตากับยายอยู่เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณ แต่ก็ต้องพบกับปัญหาเมื่อบ้านกำลังจะถูกยึดเพื่อนำไปขายทอดตลาด หลังจากคุณแม่ถูกผู้เสียหายแจ้งความในข้อหาฉ้อโกง และล่าสุดนั้นแนทได้เปิดใจถึงกรณีดังกล่าวว่า พอตั้งสติได้ก็ไปปรึกษาทนายความ และได้รับการแนะนำว่าสามารถไปในทิศทางไหนได้บ้าง เพราะว่าเราไม่ได้มีเจตนาหลบหนีและไม่ได้รับทราบหนี้ก้อนนี้ ซึ่งมีการคุยไกลเกลี่ยกันอีก 1-2 เดือน คาดว่าจะเสร็จสิ้น โดยจำนวนเงินนั้นน้อยกว่าราคาบ้าน ซึ่งตนก็กำลังผ่อนอยู่ ขณะที่รู้สึกเป็นห่วงตากับยาย และกลัวข่าวจะกระทบกับความรู้สึก ซึ่งก็มีหลายข่าวที่เป็นไปในทางลบ เช่นบอกว่าแนทส่งตากับยายกลับบ้านนอก ซึ่งตนเองถามตากับยายว่ารู้สึกแย่กับข่าวไหม เขาก็บอกว่าไม่เป็นไร เขารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ และสู้มากแค่ไหน ทั้งนี้เชื่อว่าบ้านจะไม่โดนยึด แต่จะต้องรอการไกล่เกลี่ย ซึ่งคนที่เป็นเจ้าหนี้ เขาก็อยากได้เงินเขาอยู่แล้ว โดยตนนั้นได้มีการเปรียบเทียบให้เขาฟังว่าหนี้สินกับหนี้บ้าน ถ้าบวกลบกันมันก็ไม่คุ้ม ก็เป็นการพูดคุยกันต่อไป ขอขอบคุณข่าวจากไทยสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ